ในยุคนี้ทุกคนก็ทราบกันดีครับว่า Data Marketing เป็นสิ่งสำคัญ แต่การจะเลือกใช้หรือการจัดการ Data เพื่อสร้างผลลัพธ์ให้กับธุรกิจหรือองค์กรของท่าน อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับใครหลาย ๆ คน บางคนอาจจะเริ่มต้นที่คำถามที่ว่า ผมทำธุรกิจแบบนั้น ผมควรเริ่มต้นเก็บ Data แบบไหนดี ผมทำธุรกิจแบบนี้ ผมควรแบ่ง segment ลูกค้าอย่างไรบ้าง แต่ไม่ต้องกังวลครับ วันนี้ผมขอนำเสนอหลักสูตร Data Analytics for Marketer หลักสูตรที่ถูกออกแบบมาให้ทุกท่าน ได้เรียนรู้ขั้นตอนการจัดการข้อมูลจนถึงการนำไปใช้ เราจะมาเรียนรู้ 5 ขั้นตอนในการจัดการข้อมูล เริ่มต้นจากการจัดเก็บ เก็บจากใคร เก็บแบบไหน เก็บไปอย่างไร ข้อดีข้อเสียของการจัดเก็บข้อมูลแต่ละประเภท และการเก็บข้อมูลตาม Customer Journey ต่อมาการจัดเตรียม หลังจากได้ข้อมูลมาแล้ว เรามาทำความรู้จักข้อมูลแต่ละประเภทกัน การจัดหมวดหมู่ และการดึงข้อมูลผ่าน tool ที่ทุกคนสามารถใช้ได้อย่าง Google Sheet ต่อไปทำยังไงให้เห็นภาพและเข้าใจง่าย เรามาทำความรู้จักประเภทต่างๆของกราฟ เพื่อออกแบบแดชบอร์ดตามจุดประสงค์การใช้งานผ่าน Google Data Studio และ Tableau เสร็จแล้วในส่วนของการอ่านรายงานและวิเคราะห์ เราจะได้เรียนรู้เทคนิคในการอ่านรายงาน และวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อหาจุดเชื่อมโยงในการ support การตัดสินใจในทางการตลาด สุดท้ายพอได้ข้อมูลที่ผ่านการกลั่นกรองมาเรียบร้อยแล้ว เราสามารถออกแบบและประยุกต์ให้เข้ากับกิจกรรมทางการตลาดได้อย่างไรบ้าง ผ่านประสบการณ์ของ 3 ผู้เชี่ยวชาญจาก Creative Agency แพลตฟอร์ม Marketing Automation และแพลตฟอร์ม CRM เจาะลึกทุกปัญหาของ Data ผ่านการเรียนการสอนแบบเข้มข้นถึง 6 วัน กับวิทยากรระดับประเทศถึง 8 ท่านด้วยกัน พร้อมคำแนะนำตลอดทั้งหลักสูตรจากทีมงานมืออาชีพ สำหรับนักการตลาดหัวหน้าทีมผู้จัดการ หรือใครที่ต้องการเข้าใจภาพรวม การวางกลยุทธ์ รวมถึงการจัดการ Data ไปจนถึงการจัดการข้อมูลพลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับหลักสูตรนี้ มาร่วมพัฒนาทักษะดิจิทัลไปกับ STEPS Academy แล้วพบกันนะครับ